สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกับช่องวัยรุ่นกำลังสร้างตัว กับสวนป่าสร้างตัวนะครับ พอดีว่าวันนี้ มีโอกาส ได้แวะมาที่อำเภอปากช่องนะครับ ก็เลยเห็นต้นกาสะลอง ที่ปลูกอยู่ข้างทางนู้นครับ เต็มไปหมดเลย ช่วงนี้ต้นกาสะลองกำลังออกดอกสวยงามมาก ก็เลย คิดถึงเพื่อนๆนะครับ ก็เลยอยากจะให้ดูว่าเออต้นเนี่ย กาสะลองหรือว่าต้นปีบ เป็นต้นไม้ที่ ปลูก ที่อำเภอปากช่องนะครับผม เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของอำเภอปากช่องก็ว่าได้ กลิ่นเขาจะหอมนะครับผม สวยงาม นะครับ สวยงามมาก ห้อยระย้าลงมาเลย ส่วนนี้ก็เป็นผลของเขา มาดูลำต้น ของเขานะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ มาดูอีกต้นหนึ่ง ถ้ามองไปอย่างนี้มันจะเป็นทิวแถวสวยงามมาก อยู่ท่ามกลาง เหมือนดอก อะไรซากุระ คล้ายๆดอกซากุระ ถ้าใครมาปากช่องก็จะมี ต้นปีบหรือว่ากาสะลองเป็นสัญลักษณ์ของอำเภอปากช่องนะครับ เป็นฤดูที่เขากำลังออกออกดอกพอดี ถ้ามองฝั่งนู้น จะเป็นทิวแถว ส่วนด้านนี้จะเป็นตัวตลาด ตัวตลาดปากช่องนะครับ ไปด้านนู้น ก็จะเป็น เส้นทางที่ไปโคราชนครราชสีมา เส้นทางสู่อีสาน สวยงามสวยงามมากๆเลย ถ้าเพื่อนๆ ท่านไหนที่สนใจนะครับต้นกาสะลอง ก็จะประมาณนี้นะครับ ลำต้นเขา ครับผมสำหรับวันนี้ก็ ถ่ายให้เพื่อนๆดูแค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ